สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนสามพยางค์ตัวดำไปแล้วนะครับมีเพื่อนๆบอกว่าช่วยสอนตีสามพยางค์หน่อยโดยที่ไม่ได้บอกว่าสามพยางค์อะไรนะผมเลยสอนเยอะๆไปเลยแล้วกันนะครับผมก็จะได้เป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาอยากจะรู้ ให้มันครอบคลุมไปเลยสามพยางค์ตัวดำอธิบายไปแล้ววันนี้จะมาอธิบายสามพยางค์เขบ็ตหนึ่งชั้นสามพยางค์เขบ็ตหนึ่งชั้นเนี่ยเราจะได้เจออยู่บ่อยๆครั้งเลยบ่อยครั้งแล้วหลายๆคนก็นำไปใช้บ่อยมากในลูก fill ลูกส่งหรือแม้กระทั่ง groove ทั่วๆไปนะครับผม สามพยางค์นะครับผมสัญลักษณ์ก็คือมีเลขสามอยู่ข้างบนรวมกับกลุ่มตัวโน้ตอะไรก็ได้ที่มีสามตัวโน้ตอ่าวันนี้เราจะมาอธิบายเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับผมโดยทั่วไปนะครับผมอ่าโดยทั่วไป อ่าหนึ่งจังหวะ ก็คือตัวดำจะมีเขบ็ตหนึ่งชั้นได้สองตัวแต่ถ้าเป็นสามพยางค์เนี่ยมันจะมีเขบ็ต หนึ่งชั้นได้สามตัวถ้าเป็นสามพยางค์นะมีเลขสามข้างบนเนี่ยจะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นสามตัวเพราะฉะนั้นในหนึ่งจังหวะเราจะต้องตีให้ได้สามตัวโน้ตสามตัวโน้ตนะลองดูคราวนี้สามตัวโน้ตนับเป็น one triplet two triplet three triplet four triplet ผมจะ เหยียบ hi-hat เป็นตัวดำ หนึ่งสองสามสี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆสามสี่ one triplet two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet one ลองช้าลงอีกนะลองช้าลงอีกแล้วก็ลองนับดูก่อนยังไม่ต้องตี two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet อ่าเห็นไหมครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมคราวนี้เนี่ยผมจะลองตี เร็วขึ้น เร็วขึ้นมาอีก one triplet two triplet three triplet four แล้วก็เร็วขึ้นไปเรื่อย two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four one triplet two triplet three triplet four triplet one triplet two triplet three triplet four triplet one two three four one two three four one triplet two triplet three triplet one two three four one two three four คราวนี้ผมจะลองตีเป็น groove แล้วก็ตี fill สามพยางค์เข้าไปด้วย อ่าประมาณนี้เห็นไหมครับเริ่มเริ่มเห็นภาพขึ้นไปแล้วนะครับผมคราวนี้ลองตีเร็วขึ้นอีกลองตีหมอลำดูหมอลำชอบเอาสามพยางค์เขบ็ตหนึ่งชั้นไปใช้ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือสามพยางค์เขบ็ตหนึ่งชั้นเพื่อนๆก็ลองไป ปรับใช้ดูหรือไปฟังเพลงต่างๆดูว่ามันใช่ไหมนะครับผมหนึ่งตัวตัวดำ เป็นสามตัวโน้ตปะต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 ะ one triplet two triplet three triplet four triplet อ่ามันมีความแตกต่างของสามพยางค์ตัวดำกับสามพยางค์ของเขบ็ตหนึ่งชั้นอยู่นะครับผมก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ